ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับทองพระปิดตานะคะ หรือจะเป็นพระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะเป็นหน้าโอนะคะ ถูกใจสายมินิมอลนะคะ เป็นตลับทองมือสองนะคะ ไม่มีค่าแรงค่าซีนะคะ สภาพดีเลยนะคะ ใบนี้แล้วก็น้ำหนักประมาณ 10 กรัมนิดๆนะคะ ชื่อเดี๋ยวในคลิปนี้นะคะคินจะมีบอกขนาดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็ปิดสนิทดีนะคะ แกะลายต่างๆนะคะ ชื่อ นี่เดี๋ยวเราชมกันรอบใบไปเลยนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันค่ะ นี่เลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ บานพับต่างๆนะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่มีฉีกขาดใดๆนะคะ แล้วก็ด้านบนห่วงนะคะ ห่วงก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ หน้าหลังนะคะ ห่วง แล้วก็ด้านหลังนะคะ แกะลาย ใบนี้แกะลายสวยงานสวยดีนะคะ มินิมอลมินิใจนะคะ ชึบ ลายด้านหลัง นะคะ ก็ท่านไหนนะคะมีนะคะพระใส่ได้นะคะ ก็จะประหยัดค่าแรงค่าซีไปได้เยอะเลยนะคะ เป็นตลับทองพระปิดตาใบเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยววัดขนาดข้างในกันดีกว่านะคะ ชึบเปิดด้านใน โอเคน้องแน่นนะคะ สักครู่นะคะ คินต้องความจริงไม่ควรใช้เล็บนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเล็บเราจะหักได้ ชึบนี่เลยนะคะ เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในนะคะ ขนาดนะคะ ความกว้างด้านในนะคะ เดี๋ยวคินวัดตรงกลางนะคะ ก็ขนาดความกว้างด้านในอยู่ที่ 2.1 เซนแล้วก็ความสูงนะคะ ด้านในอยู่ที่ 2.4 เซนค่ะ แล้วก็ปิด นี่เสียงกึบ confirm ปิดสนิทเลยนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้างหน้าจอนะคะ ตรงกลางอยู่ที่ 1.9 เซนนะคะ ขนาดความสูงของหน้าจออยู่ที่ 2.1 เซนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เอ๊ะอ๋อ 2.2 เซน ความสูงหน้าจออยู่ที่ 2.2 เซนค่ะ กว้าง 1.9 สูง 2.2 นะคะ แล้วน้ำหนักของใบนี้นะคะ เลขที่ออกคือ 11.08 กรัม คินแจ้งผิดตอนแรกนะคะ เป็น10 กว่ากรัม ไม่ใช่ 10 กรัมนี่ เป็นเลขที่ออกน้ำหนักใบนี้คือ 11.08 กรัมนะคะ แล้วก็เป็นตลับทองมือสองสภาพดีเลยนะคะ ใส่เป็นพระปิดตาหรือจะเป็นพระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงค่ะ ถ้าไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง LINE @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะ ก็ร้านเปิดทุกวันนะคะเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระทองคำพระเครื่องคินฐิติก็ยินดีรับเช่าค่ะ หรือว่ามาลองตลับนะคะ ที่ร้านมีตลับทองกรอบทองมือสองให้เลือกมากมายเลยนะคะ มาลองได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการมากๆเลย วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ